นี่เชฟเรานะครับ
ไอ้วุฒิมาชิมหน่อย
นวดนวดนี่กันนั่นนวดเนื้อนะครับ นวดเสร็จปุ๊บไงต่อครับเชฟ
ครับลองชิมดูครับว่ามันจางมันเค็มนะครับ
<laughs>
แซ่บหรือยังเนาะแบบนี้เนาะ
เชฟของเราอะ
อืมนัวครับ
<laughs> เป็นไงเชฟ
นัวลึกมากครับ
เนื้อ อ่ะนี่พร้อมนะครับพร้อมก้อยนะครับ
หอมกอยครับ
อ่ะขออภัยท่านที่ไม่ทานอาหารดิบนะครับ
เอาวาซาบิลงก่อนแล้วคนดีๆ แล้วค่อยเอาซอสลงไปโชยุลงไปอย่าเอาโชยุลงไปก่อนแล้วเติมวาซาบิทีหลัง
โอ้ครับ
มันจะทำให้ซอสมันจะชนะวาซาบิ
โอ้ฮีฮีฮีมากครับ
สวัสดีครับ เช่นเคยนะครับ ลุกแบบนี้ก็ออกมานอกบ้านนะครับพอดีวันนี้ก็มีเพื่อนๆอ่าก็มาจากหลายที่จากกรุงเทพบ้างนะครับแล้วก็จากต่างจังหวัด สัตหีบ ก็แวะมาเล่นด้วยแวะมาหากันนะครับ ก็คงจะแคมปิ้งกันที่นี่หนึ่งคืนที่ที่เดิมที่ผมชอบมา อ่างเก็บน้ำห้วยสะพายนะครับตอนนี้ก็เพิ่งมาถึงแล้วก็ การตั้งแคมป์กันนะครับ <coughs> จะมีเพื่อนมาสมทบกันอีก ตอนเย็นหลังเลิกงาน อีก สองสาม คนนะครับ เดี๋ยวกิจกรรมวันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากก็คงจะพักผ่อน ชิวๆนะครับดูตามพื้นที่นะครับ ชมบรรยากาศรอบด้านแต่วันนี้ก็เสียนิดนึงไม่รู้มีใครมาจุดไฟข้างหลัง นะครับ โอเค ยังไงก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับว่า อืมตอนเย็นจะมีอะไรสนุกๆให้ดูหรือให้ทำกันนะครับเราเจอกัน
ไม่ใช่หนูตื่นมาแล้วตอนเช้าแล้วทีนี้พอ
รถเอาไว้โดน
Orange Orange ฟิสมอลนะ จากไหนนครพนมวะ เนี่ย import บ้านเพลงวะ
ซุปปลาน้อยครับ
เอาพวกพี่ไปด้วยกันได้ไง มอไซค์เขาไปก็นัดนัดเจอกันดิมัน
เชฟอุดครับ
ครับ
เมนูอะไรครับวันนี้
วันนี้เราก็มา แคป
คือ
แคปคุยครับนี่พี่น้อง จ้าเป็นคุยผู้ใดหนังมาหลายแล้ว
<laughs> เก็บควายเนาะ
เออ
เก็บควายนี่ครับพี่น้องเนี่ยเออเก็บควาย
เออ เจ้าอาทิสงสัยว่าคุยผู้ใดหนังขึ้นมาหลายแท้นะนะ
จากไซครับ import จากไซนี่
จากสารคามครับหัวหน้า
อ๋อแคบควายควายแท้ๆนี่นะเนาะ
คุยแท้ๆเลยครับคุยแท้ๆ
อ่ะ
ดมเบิ้ง
เดี๋ยวตอนเย็นเรามาดูกันว่าเวลาทอดนะครับ
มี
หน้าตาจะออกเป็นยังไงนะครับ
อืม
กับแคบควายนะครับโอเค ตอนนี้ก็พระอาทิตย์มันตก ไปแล้วนะครับ บรรยากาศก็จะเหลืออย่างที่เห็นก็มีเสียงจักจั่นเลไล ก็ถือว่าสงบเงียบนะครับ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจก็เลย ชวนเพื่อนๆมานั่งเล่นกันวันนี้ เดี๋ยวสักหน่อยเราไปดูกันว่าจะมีเมนูอะไรกินเย็นนี้นะครับ
สามสิบนาทีแล้ว
อ้าวหิวกันแล้วบ่ฮะ สเต็กเดี๋ยวว่าจะ
เอาได้ก่อน
นี่ เอาเอาตั้ง แกปั๊บ
ไม่ได้ไม่บอกคือทอกของเก่าเนาะ แต่บ่เคยลองทำวางทางมันเป็นเทื่อบ่
ไงเนี่ยยังไงของแกเนี่ยฮะ
วันนี้เราจะมาย่างปลาหมึกนะครับ
อ่า
ปลาหมึกนี่สั่งตรงจาก
แกงใช่ไหมกิน
สัตหีบครับ
สั่งปลาหมึกสัตหีบอ้าวจัดไปครับผม เป็นไงครับ โอ้หอมหอมหอม
โอ้ครับ ใหม่ครับ
ได้การได้การได้การ ขึ้นโต๊ะ
แค่นี้พอแล้ว
ว้านนะ
อ่ะพี่วุฒิทดสอบมือออกร้อน
ปลาหมึกที่ไหนนะ ปลาหมึกสัตหีบ
ปลาหมึกสัตหีบครับ
พี่วุฒินะ commentator ของเราวันนี้
จะชิมจะชิมเริ่มจากหนวดก่อนนะครับ
หนวด
อืม มีความเป็นธรรมชาติ มีกลิ่นของควันไฟ ที่ถ่านมันยังไม่แดงดี <laughs> แล้วมันเอาไปลนควัน <laughs> ขมขมควันนิดหนึ่งด้วยนะครับแต่รวมๆแล้ว
ได้
มันก็เหมือนไส้กรอกลมควันใช่ไหมครับ
ครับ
จงใจจะทำให้มันเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับเพื่อเอาบรรยากาศของกลิ่นควันไฟครับมันจะได้หอมคลุ้งขึ้นมาครับ
อืมอืม ก็ถือว่าใช้ได้ครับ
อันนี้มันเป็นทักษะของของของเชฟเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ลำเลียงมาจากนู่นครับ สัตหีบครับ
อ่า นี่ อีกสักชิ้นอีกสักชิ้นไหม
อืม รวมๆแล้วอร่อยครับ ปลาหมึกจากสัตหีบ แคบวัว
ได้
อืมจากสารคาม
ฮะ
โซจูจากเกาหลีครับ
โซโชเกาหลี
แล้วก็ไวน์จากฝรั่งเศสครับอันนี้ไม่ใช่โม้นะครับเป็นตรงฝรั่งเศส
บุยอ้าวโอ้โห
ไวน์เป็นไวน์แดงนะครับ
โอเคโอเค
ต้องเปิดก่อนสามสิบนาที
บ้า
ให้ออกซิเจนมันทำ ปฏิกิริยา อะ
ก็แข่งกันบอก
โฟโตฟีดอะไรสักอย่าง <laughs> ประมาณนั้นครับ
โอเค ครับผม
เนี่ยไวน์จากฝรั่งเศสเนี่ยกินเข้ากันมากเลยกับแคบวัวจากสารคามนะครับมันบอกว่าอันเดียวกันเลย
อ่า อืม
ครับ
อืม
จิ้มแจ่ว
บุย
อืมบรรยากาศ
โอ้บุยครับ
ต้องมีฟันนิดนึงนะครับสำหรับแคบแคบวัวต้องมีฟันนิดนึง
ไม่เหมาะกับคนสี่สิบขึ้นไปนะครับ
อืม ไม่งั้นไม่ได้
ขอบคุณมากครับ
ไม่งั้นก็อมก่อนครับ
<laughs> ขอบคุณมากครับเชฟโอเค แน่ปิดตาคิดใช่ไหมว่าจะไม่รู้ว่าเป็นใครเซ็นเซอร์แบบปิดตาช้างอะไรเงี้ย
เอาช้อนหนึ่ง
อืม <laughs>
อาบก็ออกมาก็ร้อน
ล้างหน้าล้างตาสระผมนอน
ร้อนมากอะตอนมาตอนแรกอะ
ตอนแรกผมคิดว่าจะเอาแถวแถวนู้น โอ้นี่มาสุดสุดซอยเลย
ครับครับลงนี่ได้สบายเลย
เออโอ้เมื่อกี้ผมก็เล็งแล้วนี่มันก็มืดมองหาเหลี่ยมไม่เจอมันลงจุดไหนวะ
อ่ะทีนี้เรามาดูเชฟตังนะครับผม
ครับผม เอามา
กับเมนูอะไรนะเชฟ
สับก้อยครับ
สับก้อย
ก้อย
More carrots.
Don't tear it. More carrots. Where's Garrett? Vegetables. Vegetables. Here it come from the west side. The left side. The right brain drives me insane.
เนื้อที่ดีครับ
เนื้อที่ดีต้อง
ลองชิมดูครับ
ลองชิมดูนี่เชฟ โอ้กล้องแผนไม่ทันเอาไหมเชฟเอาไหม
เจ๊บอกดีเลยได้กิน
เออนี่เนื้อดีครับเนื้อดี
เนื้อดีครับ ต้องดมดูก่อนครับ
นี่ ดมเหมือนไวน์เลย
ไม่มีกลิ่นคาวครับ
อ๋อ ต้องเอาลิ้นดุนๆดูนะฮะมันจะละลายในปากครับแต่ไม่ละลายในท้อง
สุดยอดครับ
<laughs> พูดเล่นนะครับพูดเล่นขอโทษขอโทษอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตอนที่มันอ่า เมนูมันเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงน่ากินหรือเปล่ามาดูกันครับผม
มา
นี่เชฟเรานะครับ
ไอ้วุฒิมาชิมมา
นวดนวดมีการนั่นนวดเนื้อนะครับ นวดเสร็จปุ๊บไงต่อครับเชฟ
ครับ ลองชิมดูครับว่ามันจางมันเค็มนะครับ แซ่บหรือยังเนาะแบบนี้เนาะ
เชฟของเราอ่ะ
อืม นัว
<laughs> เป็นไงเชฟ
นัวลึกมากครับ
เนื้อ อ่ะนี่พร้อมนะครับพร้อมก้อยนะครับ
หอมกอยครับ
อ่ะขออภัยท่านที่ไม่ทานอาหารดิบนะครับ
หนีไปเร็ว
อืม เอง ขาวดำ ลืมซื้อเพี้ย ขอขอรีดเพี้ยแป๊บ <laughs> นี่ครับเชฟบอกว่าไม่มีเพี้ยนะครับ
ไม่มีเพี้ยครับนะครับ ว่าจะคอเพี้ยกับตัวขาวดำนะครับ
ก็ว่าจะขอเพี้ยไอ้ตัวนี้ เราเล่นลูกเราเล่น อ่า commentator ของเราเป็นไงครับเมนู
ก็ ตัวนี้ต้องกินกับผักหนอกนะครับ ผักหนอก ผักหนอก หรือว่าใบบัวบก
อันนี้เมนูชื่อ
ก้อยเนื้อโคขุนนะครับ
มา
อืม ผมว่ามันมันกำลังดี มันนุ่มด้วยความที่ว่ามันเป็นเนื้อโคขุนนะครับ
เนื้อ
มันเลยไม่ทำให้มีการสาบหรืออะไร เพราะว่าเรากินดิบต้องอนามัยนิดหนึ่ง
สังเกตว่าเชฟจะไม่ค่อยกินนะครับเพราะว่าอิ่มตั้งแต่ทำแล้ว
เดี๋ยวมาฟิล์มก็อิ่มแล้วตอนนั้นนะ
เออ
ผมชิมไปเรื่อยครับ
นี่
อ่ามีเพื่อนๆมาเพิ่มครับสวัสดีพี่หญิงพี่
เอาเร็ว
เชฟตังของเรานะครับกำลังทำการย่างหมู
เอาไปสูตร
โอ้ อาจารย์จัก
เอาโต๊ะด้วย
แล้วก็จะเป็นสเต็กนะครับ
อ่าเมนูต่อไปนะครับ
ตอนนี้ไอ้นั้นแม่งฮิตเดี๋ยวอะสเก็ตบอร์ดอะทั้งเพิร์ฟทั้งสเก็ตอะเพื่อนผมเนี่ยให้ผมไปพัทยาแบบให้ผมไปดูหาหาซื้อให้มันหน่อย
อืม
มันซื้อไม่ได้แหละ
อันนี้เป็นเนยเก่าใช้ได้เนาะนะเนาะ
เขาประกาศห้ามนำเข้าแล้ว
ได้ครับได้ผมเอามานี่แหละแล้วมันละลาย
เออเพราะไทยแม่งกักตุนสินค้า โกงราคา
อืม
มา เนื้อ
อันหนึ่งไม่ห้าหกพันไปนู่นเหรอ
ที่จริงมันสองสามพันเองนะถ้าแบบพื้นๆนะแล้วมันมาโกงคูณสามเท่าอ่ะนุ้ย
เนี่ยเนี่ย
ก็หนูเห็นเขาขายกันแบบ
สองพันขายหกพันเงี้ย
ขายกันห้าหกพันอ่ะ
อาเชฟครับโชว์เนื้อหน่อยเนื้อจาก
อืม
ธงธงอะไรครับเนี่ยออสเหรอ
ออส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 
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย
เออนี่
มันเขียนว่า
เราต้องสันมันเขียนว่าสัน
เนี่ย
นอกอันนี้ก็ในสันนี้เป็นสันนอกนะครับ สันนอกจากออสเตรเลียอ่ะ
เนื้อสันนอก
เราลืมซื้อโรสแมรี่อ่ะวันนี้จัดเลยครับ
ลงยัง
ป้าบว้าว
เนื้อโวลิงตัน
เอาไฟเรามาเสียบข้างในนี่มั้งเหรอ
เป็นไงครับเป็นไงเป็นไง
หอม
หอมถึง เนื้อผมไม่รู้ว่าเขาเลี้ยงมายังไงครับแต่ว่าจากที่ดูจากสื่ออื่นๆมาก็เลี้ยงดูอย่างดี ก่อนที่จะโดนเชือดก็ ให้กินเบียร์
เห็นเห็นไขมันไหมครับไขมันแทรกอยู่ในเนื้อนะครับ
อ่า
เนื้อที่ดี
เอาขยะมาใส่นี่เลย
อันนี้ครับเชฟ คำสมิดาครับ
คืออยู่ไรเนี่ย
คำสมิดา
คำสมิดา
โอ้โหวายเฮียวายเฮีย
ว้าว
ไม่ได้อารมณ์เหรอวะ
<laughs> คำสมิดา คำสมิดาเย่ <laughs> ได้ได้ได้ว้าว นี่
หมุนไปทางไหนวะ
เออเหมือนแบบออกหน่อยเดียว แหกเลย
นี่เป็นเอามีเดียมวอร์มนะ
ใช่ใช่ อืมพอขึ้นเลย
ครับพอย่างเสร็จแล้ว อันนี้คือมีเดียมค่อนข้างสุกนะครับ เราจะพักเนื้อไว้ประมาณสิบห้านาที ให้เนื้อมันคลายตัวเขาว่าอย่างนั้น <laughs> เนื้อมันจะคลายตัวออกมามันจะไม่ค่อยไฟแบ็ก
ว้าว แล้วเรามารอดูกันว่าอีกสิบห้านาทีให้หลังจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เนื้อของเราก็ได้ที่แล้วครับ หลังจากพักมา สิบห้านาทีนะครับ หน้าตาสวยงามทีเดียว จะมาหั่นเนื้อที่เราพักไว้สิบห้านาทีด้วยเชฟตังเมนะครับ เริ่มต้นด้วยการหั่นเป็นชิ้นพอคำเลย มาเริ่มกันเลยครับ ป๊าบ นี่ เมนูนี้เชฟตังจะไม่หยิบเข้าปากหรอกครับ เพราะว่ามันมันสุกแล้ว <laughs> ถ้าเป็น
<laughs> ผมจะกินแค่ดิบๆครับ
ถ้าเป็นเมนูดิบกว่านี้เอ่อไปทำไปนะครับ ปั๊บ นี่สวยงามสวยงาม นี่ อ่ะดูมุมเนาะนี่เชฟตังหน้าตาเชฟตังสุดหล่อของเรา มาพริกไทย
ต่อไปครับ
พริกไทยป่น
ใส่ผลนะครับ
จัดไปครับ ครับ โอเค ถัดไปคือเกลือครับ
เกลือครับ
ขาดไม่ได้ เกลือของเราใช้เกลือ
หิมาลายันครับ หิมาลายันครับ
หิมาลายันนะครับผม ไม่รู้ผลิตมาจากไหน จากเทือกเขาหิมาลัยไม่รู้ครับ จัดไป
เค็มเค็มเค็ม
ปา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 อ่ะ
นะครับ เชิญครับ
ท่านท่านผู้รู้ ซินซี ซินซีท่านเออท่านผู้ชิมมา
ตอนแรกผมเป็นเชฟอยู่ดีๆ
เออว่ะ
ตำแหน่งเนาะ
มา
อืม เค็มครับ
สา
อืมมันเค็มแต่คำแรกแต่พอเคี้ยวไปเคี้ยวไปมันเข้า
ชิมจาก
มันจะเข้ากันทีหลัง
อืมโน่นุ่มมากครับ
ไฟแบ็กไหมครับ
ไม่มีไฟแบ็กเลย
ไม่มีไฟแบ็กครับ หลังจากพักมาสิบห้านาที
อืมพักมาสิบห้านาทีนี่ อันนี้เป็นทฤษฎีที่จริงครับ
ถูกต้องครับผม เพราะว่าเนื้อมันคลายตัวเรียบร้อยครับ แล้วก็
นุ่มกว่าเนื้อหมูอีกครับ
ถูกต้อง
อืม
ถ้าคุณถ้าคุณบ่เป็น
เออแต่ว่าควายมันลงวันนี้
ถ้าคุณบ่เป็น
ปิงควายเลยนะ
มองรถถ้ามองรถจอดอ่ะ เป็นแค่ตรงนี้ถ้าคุณบ่เป็น
อ่ะโอ้
ทำไมเขาอยู่ดึกวะ ปกติเขาไปเร็วกันไม่เหรอ
เพิ่งจะสามทุ่มเอง
ทุกอย่างมี story มีของดี
โอเคให้บ่ดิโอ้
กินเนื้อเสร็จปุ๊บต้อง คำสมิดาครับ
คำสมิดา มึงกล้าตบได้ไงวะ ไม่กลัวมันงับ ตกใจ เราไกลเสด็จนะ ตบเลย อยู่ครับ
อันนี้ ว่าไงครับ เซนเซ
ผมกำลังทำวาซาบิครับพอดีเขาทำแล้วมันไม่ไม่
มันไม่ฮีน
มันไม่ฮีน
<laughs> มันไม่หีนนะ
ครับเอาวาซาบิลงก่อนแล้วคนดีๆแล้วค่อยเอาเอาซอสลงไปโซยุลงไปอย่าเอาโซยุลงไปก่อนแล้วเติมวาซาบิทีหลัง
โอ้
มันจะทำให้ ซอสมันจะชนะวาซาบิ
โอ
อะไรลงก่อนน่ะมันจะชนะเอาวาซาบิลงก่อนวาซาบิจะชนะซอสอ่ะทีนี้ลองดูครับ
้ อ่ะ
รับรองฮีน
อ่ะเชฟตังเราจะเซฟ
ฮีนครับ โอ้ฮีนมากครับ
นะ
รู้สึกว่าฮีนขึ้นกว่าเดิมครับ
เออ
อ่าเชฟอุ๊ดเมื่อกี้จิ้ม เราต้องคุยนะครับเราต้องคุยนะ
เนี่ย คุย คือ คือถ้าคุณแค่จิ้มอ่ะ
คือ step step
มันไม่เฮียนหรอกครับคุณดูนี่
อ่าอ่ะ อันนี้
คุยคุยเลย
คุยนะคุยครับ
อ่อนกว่าเขาอ่อนที่เขาเขาที่เขาไปกินที่ที่นู่นอ่ะที่เกาหลีอ่ะ
คุย
ว้า
เกาหลีแรงกว่าเนี้ย
อืม
เป็นไงครับเชฟ
ไม่หีนครับ
ไม่ยิน อ่ะเชฟอู๊ด
ลองดูดิเอาลองดูดิ
ไอ้มันเดินกลับมาเดินออกนอกวงมันออกนอกวงไป
เชฟอู๊ด
จังหวะออกนอกวงนี่น้ำตาเล็ดละ น้ำตาไหลนิดนึง
แต่เรา <coughs> เรามันเกิดอยู่ในเมืองวาซาบิอยู่แล้วครับวาซาบิทำยังไง ปลูกผักกาดตดมาก่อน <laughs> แล้วก็ไม่ต้องให้น้ำ แล้วมันก็จะหิน
เอามา
เออ
เนี่ยครับ อืมได้ได้ เซมันเซ อื
อื
ม
มคำสมีดา
กองฟืนสูงไฟ เล ไล่ละงม น้ำค้างพรมฟังคายเพลง มีภัยรอบกาย ความตายรอบตัว พบเพื่อนที่ดีแล้วลาจาก อยากจะบอกเธอนั้น ว่า สักวันคงจะเจอ ฝากคิดถึงเสมอไม่ลืม ไปแล้วพบกันใหม่ เพื่อนที่รักเอ่ย ยังคิดถึงเสมอ ไม่เคยลืม ไปแล้วพบกันใหม่ เพื่อนที่รักเอ่ย ยังคิดถึงเสมอ ไม่เคยลืม